ป๊าป๊าครับป๊าป๊าครับ อันนี้อะไรอะครับ
มอมอโอ้อันนี้วัวจ้ะลูก
ป๊าป๊าครับ นี่ตัวอะไรครับ
แบะแบะตัวนี้เรียกว่าแพะ
แล้วอันนี้อะไรอะครับป๊าป๊า
กุ๊ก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 อันนี้แม่ไก่จ้ะลูก
โอ้ป๊าป๊าอันนี้อะไรอะ
โอ้ย อันนี้ยีราฟมาได้ไงเนี่ย มันต้องอยู่ในสวนสัตว์หรือเปล่า โอ้ย งง ยีราฟมาไง
ป๊าป๊าครับ และนี่ตัวอะไรเหรอครับ
โอ้
แปนแปน
นี่มันช้างนี่ท่าจะไม่ดีซะแล้ว ไปรีบไปเลยลูก
ป๊าป๊าครับนั่นรถอะไรอะครับ
อันนี้รถถังมายังไง โอ้แล้วโอ้โหโอ้โหอะไรดูอะไรก่อน กากไม่ทันแล้ว ไปดีกว่าลูกไม่ดูแล้ววิ่งกันเถอะ
นี่
ไปเลย